ฮัลโหล
พร้อมไปด้วยความสามารถการแสดงยอดเยี่ยม การร้องเพลงดีเลิศการเต้นสุดประเสริฐเจิดจรัสพร้อมกับสรรเสริญท่านเจ้าฝูงแห่งลัทธิหมาป่าแดดเดียวได้แล้ว
นี่นะคะ เอ อขี้เขินน่ะ
วันนี้วันนี้ สุขสันต์วันเกิดน้องอ๊ะอาย กรณิตเล้าสุบินประเสริฐ เอ เค เอ Aheye จากวงเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์หนึ่งโฟร์อีฟผู้ที่เพียบพร้อมไปด้วยความสามารถการแสดงยอดเยี่ยม การร้องเพลงดีเลิศ การเต้นสุดประเสริฐ เจิดจรัสพร้อมกับสรรเสริญท่านเจ้าฝูงแห่งลัทธิหมาป่าแดดเดียวได้แล้ว
เฮ้ยรถสวยมากเธอ
สุขสันต์วันเกิดน้องอ๊ะอาย กรณิตเล้าสุบินประเสริฐ
ตกรอบนะเธออะ
เอ เค เอ Aheye จากวงเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์หนึ่งโฟร์
แต่หน้า สุขสันต์วันเกิดนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ สวัสดีค่ะ พี่บีมนะคะ ขอบคุณนะคุณตาพี่ไหม ก็มีของขวัญให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวส่งไปให้ฝากแอดมินไปในวันนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ก็ขอให้น้องอายนะคะ สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ทางที่การเรียนหน้าที่การงานนะคะทำความฝันของตัวเองให้มีความสุขนะคะ ไว้หมดโควิดนะคะ เราจะได้เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
เย้ยื่นของขวัญให้น้องหน่อยเย้อ่ะรับไปด้วยค่ะของขวัญนะคะ
รับด้วยค่ะรับด้วยค่ะรับแบบโคนี่รับแบบนี้นะคะ
ฮัลโหลน้องอาร์สวัสดีค่ะ It's me ค่ะ พี่พูฟเองค่ะ Happy Birthday นะคะ มีความสุขมาก ๆ นะ สุขภาพแข็งแรงนะลูก
อ่า Happy Birthday นะ
จำได้เปล่า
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 ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ มีงานปังๆ แล้วก็ ของขวัญส่งไปให้ที่บริษัทแล้วนะ
Happy New Year นะ Happy Christmas จ้า Happy Christmas นะจ้า Merry Christmas
สุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์วันสงกรานต์
ให้จำหน้าไว้นะพวกเนี้ย
บอกจะได้จำหน้าไว้ ไม่บอกแอคหรอกนะ สุขสันต์วันสงกรานต์
บอกไม่ได้เดี๋ยวรู้
ไม่บอกแอคหรอก
ชี้แล้วอ่ะ
อ่ะจำได้แอคเราเยอะ
จำหน้าพวกเขาไว้ให้
จำไม่ได้หรอกนะ
ใส่แมสอยู่
เออจำไม่ได้หรอกใส่แมสอยู่จำไม่ได้หรอก
ใจเรียนนะคะ ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียนนะ บ๊ายบาย ตั้งใจเรียนค่ะ ต้องต้องต้องเซิร์งแล้วแหละงานเนี้ย
สุขสันต์วันเกิดน้องอ๊ะอาย กรณิตเล้าสุบินประเสริฐ เอ เค เอ Aheye จากวงเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์หนึ่ง โฟร์อีฟ ผู้ที่เพียบพร้อมไปด้วยความสามารถการแสดงยอดเยี่ยม การร้องเพลงที่เลิศ การเต้นสุดประเสริฐ เจิดจรัสพร้อมกับสรรเสริญท่านจ่าฝูงแห่งลัทธิหมาป่าแดดเดียวได้แล้ว วันนี้วันนี้วันนี้